ท่านที่เคารพครับสารจากสวนมัคคะสุยตา เครื่องบูชาพุทธธรรมพุทธทาส วันนี้ขอน้อมนำเอามรดกธรรมของพระเจ้าคุณท่านเรื่อง ปริญญาจากสวนโมกข์ซึ่งวันนี้ ขอนำเสนอเป็นตอนแรกขอเชิญท่านติดตามรับฟังในโอกาสนี้ขอบพระคุณครับ
ปริญญา จากสวนโมก คงจะเป็นคำที่จำง่ายที่สุด เพราะมันประหลาดมันบ้าบ้าบอบอไม่ลืม การที่พูดอะไรให้มัน แปลกหรือสะดุดมันก็เพื่อประโยชน์นิดเดียวว่ามันจะไม่ลืม ที่ปริญญาจากสวนโมก มันก็คงจะ ติดอยู่ ในความจำทันที คือถ้าพูด อีกทีหนึ่งก็ว่าปริญญาจาก วัดป่าพระเถื่อน ปริญญาจากวัดป่าแล้วก็สำหรับพระเถื่อน เหมือนที่เราได้พูดกันแล้วเมื่อคืนนี้ และปริญญานี่ก็เรียกว่า ปริญญา ตายก่อนตาย ตายก่อนตาย ชื่อปริญญา ก็เป็นมหาวิทยาลัย วัดป่าพระเถื่อน เรียนเอง สอบไล่เอง แล้วก็ให้ปริญญาตัวเอง มันไม่หลอกลวงและโกหก ปริญญาที่ให้เอง สอบเองให้เองมันแน่ มันเป็นปริญญาที่เรียกคืนได้ ถอดได้เมื่อมันเหลวไหลทีหลัง ใจความสำคัญ มันก็อยู่ที่ว่าตายก่อนตาย ซึ่ง ฟังยากสำหรับคนทั่วไป แต่ก็ฟังง่าย สำหรับคนที่สนใจธรรมะ เรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่น หรือเรื่องไม่มีตัวตน ถ้าเข้าใจธรรมะ โดยเฉพาะเรื่องปฏิจจสมุปบาท ที่ พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ อย่างถูกต้องนะ เข้าใจอย่างถูกต้องนะ แล้วก็จะเข้าใจคำนี้ เพราะว่าเขาจะรู้ว่า เกิดอย่างไรเมื่อไร แล้วก็ตายลงไปอย่างไรและเมื่อไร นี่ตายก่อนตาย แล้วกลายเป็น ไม่ตาย อีกต่อไป มันฟังยากอย่างนี้ ถ้าทำให้ มีความรู้แจ่มแจ้งถึงขนาดที่เรียกว่า ไม่มีคนที่เกิดอยู่ ไม่มีคนที่เกิดอยู่ที่เกิดอยู่นี่ไม่ใช่คน เป็นเพียงธรรมชาติปรุงแต่งตามแบบของธรรมชาติล้วนๆเป็นไปอยู่ พอมองเห็นความจริงข้อนี้ ไอ้คนมันก็ตายไปทันที คือมันไม่มีคนมันกลายเป็นว่าไม่มีคน ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุอากาศธาตุวิญญาณนี่ก็ตามทุกธาตุที่รวมกลุ่มกันอยู่นี่ มันไม่ใช่คน ในความรู้สึกว่าคนก็หายไปนี่เราเรียกว่าตายแบบนี้ โดยที่ ไม่ต้องสิ้นชีวิต เพียงแต่คนมันตายไป ก็เหลือแต่ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ จะเรียกมันว่าดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ หกธาตุด้วยกัน ปรุงแต่งกันไปตามเรื่องเป็นไปอยู่นี่ธรรมชาติอันบริสุทธิ์เป็นไปอยู่ ความหมายว่าคนมิได้มีเป็นอันว่าคนนี้ตายแล้ว นี่การตายทำนองนี้มี ก่อนแต่ที่ไอ้ร่างกายจริงๆเนี่ยมันจะตายชนิดเน่าเข้าโลง ก่อนแต่จะเน่าเข้าโลงไปนะให้ไอ้ตัวกูของกูนะมันตายซะก่อน นี่ก็ตาย แห่งตัวกูของกู ก่อนแต่ที่ ร่างกายนี้ จะตาย ที่ถ้าเข้าใจดีกว่านั้นก็จะรู้ได้ว่าเมื่อตัวกูของกูตายไม่มีความหมายเป็นคนเป็นอะไร ตายอย่างนี้แหละ คือไม่ตาย เพราะไม่มีอะไรจะตายอีก แม้ต่อไปร่างกายเน่านี่มันจะตายมันก็ไม่ใช่เราแล้วมันไม่ใช่เราตายแล้ว มันก็จึงถือว่าสังขารล้วนๆดับไปไม่ใช่เราตาย ที่เขาเรียกว่าถึงอมตะธรรมธรรมที่ไม่ตายก็คืออย่างนี้ คือจิตมันได้รู้แจ้งโดยประจักษ์ แท้จริง เรื่อง มีตัวกูของกู แล้วความรู้สึกอันนี้สิ้นไปตัวกูของกูตาย ต่อแต่นี้ไม่มีใครเหลืออยู่สำหรับจะตายอีกต่อไป ถ้าถึงขั้นนี้ก็เรียกว่า บรรลุ ธรรมชาติที่ไม่ตาย เขาเรียกว่าอมตะธรรม ธรรมที่ไม่ตายคือธรรมชาติที่ไม่ตาย ธรรมชาติโดยแท้จริงมันก็ไหลเวียนเปลี่ยนไปได้เรื่อยไม่มีตาย ที่ควรไปยึดถือเอาว่าเป็นตัวกูตัวฉันเป็นร่างกายของฉัน แล้วก็เรียกว่ามีเกิดแล้วก็มีแก่แล้วก็มีตาย นี่มันคนธรรมดาก็รู้สึกอย่างนั้น นี่เราเรียกว่า ยังเป็นคนโง่ เป็นคนพาลเป็นคนหลงเป็นปุถุชน แล้วแต่จะเรียก ถ้าหากว่า พยายามจนเข้าใจเรื่องนี้จนมีจิตใจ หมดความรู้สึกว่าตัวกูของกูโดยจริงแล้ว ก็เรียกว่าได้รับปริญญา ตายก่อนตาย ชื่อปริญญาชื่อว่าตายก่อนตาย